Nano Nuclear Energy Inc. ก้าวสำคัญสู่อนาคตพลังงานสะอาด Nano Nuclear Energy Inc. เป็นบริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีไมโครรีแอคเตอร์ เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานสะอาดของโลกก่อตั้งขึ้นในปี 2021 บริษัทตั้งอยู่ในนิวยอร์ก และเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ในเดือนพฤษภาคม 2024 โดยใช้สัญลักษณ์ NNE ราคาหุ้นเริ่มต้นที่ 4.00 ดอลลาร์ โครงการพัฒนาและเทคโนโลยี บริษัทกำลังพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็ก 2 รูปแบบ Zeus เครื่องปฏิกรณ์ชนิด Solid Core ซึ่งออกแบบมาเพื่อเป็นแบตเตอรี่พลังงานขนาดใหญ่ มีคุณสมบัติเสถียรและเชื่อถือได้ โอดิน เครื่องปฏิกรณ์แบบใช้สารหล่อเย็นแรงดันต่ำมุ่งเน้นการใช้ในอุตสาหกรรมที่ต้องการพลังงานอย่างต่อเนื่อง โดยลดความเสี่ยงในการดำเนินการ นอกจากการพัฒนาเครื่องปฏิกรณ์แล้ว Nano Nuclear ยังมุ่งสร้างโรงงานผลิตเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ โดยใช้ยูเรเนียมเข้มข้นต่ำ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น จุดเด่นทางธุรกิจ 1. การตอบสนองต่อความต้องการพลังงานสะอาด การพัฒนาเทคโนโลยีไมโครรีแอคเตอร์ทำให้บริษัทตอบสนองต่อความต้องการพลังงานสะอาด และยั่งยืนที่กำลังเติบโตโดยเทคโนโลยี SMR Small Modular Reactors ช่วยให้มีความปลอดภัยสูงขึ้น เมื่อเทียบกับเครื่องปฏิกรณ์แบบดั้งเดิม 2. การสนับสนุนจากภาครัฐ บริษัทได้รับความสนใจจากหน่วยงานภาครัฐ ที่สนับสนุนพลังงานสะอาด ซึ่งมีโอกาสในการรับสัญญาระยะยาว 3. การขยายตัวในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ ด้วยการขยายการใช้พลังงานนิวเคลียร์ เป็นพลังงานทางเลือกบริษัทมุ่งสู่การเป็นผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด โดยเฉพาะการให้บริการด้านเชื้อเพลิงนิวเคลียร์และที่ปรึกษาด้านนิวเคลียร์ การเติบโตในอนาคต Nano Nuclear Energy มีศักยภาพในการเติบโตสูง จากการสนับสนุนของตลาดพลังงานสะอาดทั่วโลกเครื่องปฏิกรณ์ขนาดเล็กอย่างซูสและโอดินเป็นนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานในระดับโลกที่มุ่งลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้การพัฒนาสายงานการผลิตเชื้อเพลิงยูเรเนียมจะทำให้บริษัทมีรายได้จากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นการผลิตเชื้อเพลิงการขนส่ง และการให้คำปรึกษาทางนิวเคลียร์ ด้วยวิสัยทัศน์การสร้างสรรค์นวัตกรรมในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด Nano Nuclear Energy กำลังก้าวไปสู่การเป็นผู้บุกเบิกที่สำคัญในตลาดพลังงานนิวเคลียร์ แนวโน้มกำไรของ Nano Nuclear Energy Inc. ในปีหน้าอาจขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยสำคัญเช่น ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี หากบริษัทสามารถพัฒนาและนำเครื่องปฏิกรณ์ซุสและโอดินออกสู่ตลาดได้สำเร็จ จะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก ความต้องการพลังงานสะอาด การสนับสนุนพลังงานสะอาดจากรัฐบาลหลายประเทศ อาจส่งผลดีต่อรายได้ของบริษัท การจัดการต้นทุนและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การบริหารจัดการต้นทุน และการขยายการผลิตจะมีผลต่อความสามารถในการทำกำไร โดยรวมแล้วหากบริษัทสามารถทำตามแผนธุรกิจได้สำเร็จกำไรมีแนวโน้มเติบโตในปีหน้าแต่ความเสี่ยงยังคงอยู่ที่การพัฒนาเทคโนโลยี และการได้รับสัญญาเชิงพาณิชย์